สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูขั้นตอนวิธีการเข้า ร่วมการประชุมแบบ Google Meet นะครับในการพิจารณาคดีของศาลหรือว่าในส่วนของการไกล่เกลี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเน้นในช่องทางของการไกล่เกลี่ยนะครับ จากหน้าจอ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราเข้าไปที่อันนี้จะเข้า Google Meet ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะครับ เราก็มา ที่ Google นะครับ ผมพิมพ์ไปที่ศาลจังหวัดหัวหินนะครับผม กด Enter เข้ามานะครับผม ไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ปิดทิ้งไปครับ ประกาศ ก็สังเกตนะครับ ตัวอักษรสีส้มลิงก์ห้องพิจารณาคดีหรือห้องไกล่เกลี่ยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กดเข้ามาเลย ก็จะปรากฏเป็น ลิงก์ห้องพิจารณาคดี 1-6 นะครับผมห้องไกล่เกลี่ย 1-3 วันนี้เราจะลองเข้าห้องไกล่เกลี่ย 3 ก่อน ซึ่งเจ้าหน้าที่อีกฝั่งหนึ่งเตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่า เจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้เข้าห้องไหนนะครับ เราก็มาที่ห้องนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะกดเข้าร่วม อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่สมมติว่าเมื่อเราเข้าร่วมแล้วนะครับผม โอเคนะครับ